แต่ตอนนี้ทองคำแตะเท่าไหร่มาดูกันก่อนที่เขาจะหยุดยาว 3 วันติดต่อกันกับการฉลองวันชาติอเมริกานะครับในที่สุดนะฮะทองคำปิดจอดหลุด 3,330 ดอลลาร์ก่อนจะถึงวัน Independence Day ประกาศอิสระวันชาติของอเมริกาหยุดยาว 3 วันนะฮะนี่ก็คือหยุดการขึ้นราคาทองคำ3วันติดต่อกันครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน แต่ตอนนี้ทองคำแตะเท่าไหร่มาดูกันก่อนที่เขาจะหยุดยาว 3 วันติดต่อกันกับการฉลองวันชาติอเมริกานะครับในที่สุดนะฮะทองคำปิดจอดหลุด 3,330 ดอลลาร์ก่อนจะถึงวัน Independence Day ประกาศอิสระวันชาติของอเมริกาหยุดยาว 3 วันนะฮะนี่ก็คือหยุดการขึ้นราคาทองคำ3วันติดต่อกันครับท่านผู้ชมครับในที่สุดนะครับตัวเลขมหัศจรรย์ที่รอคอยกันมันจะตอกย้ำว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะมีแรงกดดันให้ลงดอกเบี้ยเร็วกว่านี้ได้หรือไม่หรือว่าจะลงให้เป็นไปตามที่หลายคนคาดกันหรือไม่นะครับออกมาประกาศเมื่อคืนแล้วก็เป็นตัวเลขส่งท้ายกันซะด้วยเพราะว่าปกติตัวเลขตัวนี้จะประกาศทุกวันศุกร์แต่เนื่องจากว่าวันศุกร์ตามเวลาในอเมริกาคือตอนนี้เป็นคืนของวันพฤหัสบดีตามเวลาในอเมริกานะฮะ เขาเริ่มมาประกาศวันพฤหัสพอดีวันศุกร์ก็จะหยุดกันในเป็นวันชาติของอเมริกา Independence Day หรือ ID4 นะฮะก็เลยทำให้ตัวเลขการจ้างงานชาวอเมริกันนอกภาคการเกษตรประกาศเมื่อคืนครับและที่สุดก็ทำให้คอทองคำผิดหวังก็คือไล่ราคาขึ้นต่อไม่ไหวนะฮะจำเป็นต้องมีการ take profit เกิดขึ้นแล้วก็ต้องหยุดราคานะครับซึ่งก็ทำให้ราคาที่ขึ้นมาถึง 3 วันติดต่อกันกว่า71ดอลลาร์นั้นจอดสนิทในคืนที่ผ่านมาครับ Gold Spot นะครับปรากฏว่าเมื่อคืนนั้นตกไปเกือบ20ดอลลาร์เลย19เหรียญ97เซนต์ต่อออนซ์ครับหรือประมาณเกือบ 1% ลงมาปิดที่ 3,328 เหรียญ63เซนต์นะครับเท่ากับหลุด 3,330 นะครับแล้วก็หยุดราคาขึ้น 3 วันติดกัน71เหรียญ43เซนต์หรือ 2% สนิทเลยนะฮะ Gold Future ก็เหมือนกันครับเมื่อคืนก็ต้องขายกันออกมานะฮะ16เหรียญ80เซนต์ครับก็ตกลงไป 0.4% ตกลงมาฉุดปิดที่ 3,342 เหรียญ90เซนต์ต่อออนซ์นะครับทำให้ Gold Future เองก็ต้องจอดเหมือนกันอุตส่าห์ขึ้นมา 3 วันติด72เหรียญ10เซนต์ต่อออนซ์หรือว่าประมาณ 2.1% นะฮะก็เป็นการว่าจบในสัปดาห์นี้เพื่อที่จะรอหยุด 3 วันและไปว่ากันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับทีนี้ส่งผลตรงนี้ยังไงล่ะครับเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยนะครับขนาดว่าตอนนี้ถูกปรับ GDP ก็ลดลงดอกเบี้ยเองก็ตึงๆนะฮะแล้วก็มีปัญหาว่าตกลงแล้วเดี๋ยวภาษีต่างตอบแทน reciprocal tariff หรือภาษีเฉพาะบางอุตสาหกรรมหรือภาษีตั้งแต่แรกๆที่ทำเข้ามาเนี่ยก็จะเริ่มมีผลกันละหลัง 9 กรกฎาคมเนี่ยคนก็ใจจดใจจ่อว่าตกลงข้าวของในอเมริกาจะแพงเนี่ยแต่เขาก็ยังจ้างคนอเมริกันทำงานอย่างชนิดที่เพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดหมายไว้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับไอ้เจ้าตัวเลขนี้นะครับก็เลยทำให้การจ้างงานของคนอเมริกันนอกภาคการเกษตรเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมาแตะ 147,000 เขาคาดแค่เพิ่ม 110,000 อันนี้มา 147,000 เท่ากับเกินมาประมาณรวมๆ 37,000 คนตัวเลขนี้ตอกย้ำว่าแสดงว่าธุรกิจอเมริกันยังจ้างคนงานต่อนะฮะและที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าไอ้เจ้าอัตราการว่างงานกลับดีขึ้นดีขึ้นหมายความว่าไงฮะอัตราการว่างงานลดต่ำลงอีกจาก 4.3% ปรากฏว่าลงมาเหลือ 1.1% ยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่ครับว่าเศรษฐกิจอเมริกาแข็งแกร่งแข็งแรงจริงๆนะครับและนั่นก็เลยทำให้ไงฮะนักลงทุนโยกจากทองคำเข้าซื้อดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นมาตัวเลขพวกนี้จะสัมพันธ์กันหมดเลยนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่การจ้างงานนอกภาคการเกษตรซึ่งเป็นตัวเลขภาพรวมชุดใหญ่ออกมาดีแล้วก็ดอลลาร์ขึ้นสุดท้ายทองลงนี่คือสูตรที่เขาเล่นกันนะครับและในที่สุดก็คงมองกันต่อไปครับว่าสถานการณ์แบบนี้ก็จะส่งผลให้ประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรมพาวเวลเนี่ยนะครับกับคณะพรรคพวกในทีมที่จะลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ต้องคิดกันต่อก็เป็นอย่างที่เขาย้ำอยู่เสมอนะครับว่าเขาไม่เร่งเขาไม่รีบที่จะลดดอกเบี้ยอเมริกาเพราะเรื่องอะไรครับตัวเลขต่างๆก็ยังไม่เปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนเช่นอัตราภาษีตกลงนิ่งกันเท่าไหร่ กระทบจริงหรือไม่จริงแต่มันมีแนวโน้มแน่แหละว่าเงินเฟ้ออาจจะเพิ่มขึ้นและในขณะเดียวกันเห็นไหมการจ้างงานของอเมริกันก็ยังแกร่งอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่จะลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นในเดือนกรกฎาคมเสร็จแล้วก็จะมีกันยายนซึ่งคนให้น้ำหนักมากๆเลยว่าจะเริ่มสตาร์ทเดือนกันยายนเนี่ยนะตอนนี้ก็ตั้ง question mark ใหญ่ๆไว้เหมือนกันว่าพอมาเจอตัวเลขเมื่อคืนทุกคนก็เลยต้องถอยพอสมควรนะครับแม้แต่คนเล่นทองคำงั้นทองคำตอนนี้ถ้าดูในการปิดในช่วงของศุกร์แรกของกรกฎาคมเนี่ยนะครับก็ยังไม่ผ่าน 3,330 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับจึงได้ถามท่านผู้ชมครับว่าอีกกี่ปีที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นทองคำในรูปบาทไทยแตะ 60,000 บาท 1 ปี 2 ปีหรือ 3 ปีนะฮะถ้า1 ปีพิมพ์เลข 1 ถ้า 2 ปีพิมพ์เลข 2 ถ้า 3 ปีพิมพ์เลข 3 แล้วส่งมานะครับทีนี้คืนนี้มันจะเงียบละ คืนนี้ก็จะเงียบ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นและโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางมันสงบลงไปเยอะเลยนะฮะและในขณะเดียวกันคู่ยูเครนกับรัสเซียก็ไม่มีอะไรตอบโต้เลยนะฮะดูเหมือนว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้หยุดยาวของอเมริกาและซีโร่ตะวันตกอาจจะไม่มีอะไรให้มาเขย่าฮือฮากับเรื่องของราคาทองคำหวังว่าอย่างนั้นนะครับนะฮะเพราะว่าเขาไปเข้าหยุดยาวคุณทรัมป์เองคุณลุงเองก็น่าจะพักผ่อนไปตีกอล์ฟที่ฟลอริดานะฮะก็คงไม่น่าจะทำอะไรแต่ไม่แน่เพราะเมื่อสักครู่มีข่าวมาแล้วนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะทำอะไรกับจดหมายน้อยจากทำเนียบขาวนะครับ